ที่มหาสารคามค่ะ เพื่อนได้มีการจัดกิจกรรม Kick Off นะคะผู้นำต้องทำก่อน การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยสยามบรมราชกุมารี สู่การปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารค่ะ นายกนกศรีวิชัยนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมกับนางอรุณรัตน์ชิงชนะผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ร่วมกิจกรรมค่ะ Kick Off ผู้นำต้องทำก่อน การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจัดขึ้นค่ะที่บริเวณลานจตุรมุขศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะพร้อมกับนางอรุณรัตน์ชิงชนะ ผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาชุมชน ได้ตัดผลบวบนะคะที่แก่แล้ว เพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์สำหรับใส่ในการเพาะปลูก และก็ร่วมกันปลูกผักสวนครัวบ่ว่าสิเป็นมะละกอ คะน้า แมงลัก รวมถึงสาระแหน่ เพื่อนะคะสร้างความมั่นคงทางอาหารให้มีความยั่งยืน ปลูกที่บริเวณลานจตุรมุขศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม โดยในการดำเนินการขับเคลื่อนการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ภายใต้กรอบแนวคิดค่ะ ปรับเปลี่ยนดีชีวีมีสุข Change for ไฟว์ จี นะคะ ไตรมาสที่หนึ่ง โดยมีการขับเคลื่อนนะคะในเรื่องของกิจกรรม Kick Off ผู้นำต้องทำก่อน ซึ่งก็มีทางหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และก็เจ็ดภาคีเครือข่ายการพัฒนาชุมชน มีการปลูกผักสวนครัวไม้ผลร่วมกันนะคะอย่างน้อย สามสิบ ชนิด ส่วนกิจกรรมที่สองค่ะ เป็นกิจกรรมครัวเรือนปลูกพืชผักที่มีความหลากหลายทางชีวภาพร่วมอย่างน้อย สามสิบ ชนิด มีการนะคะสำรวจผักพื้นถิ่นที่เหมาะสมในการเพาะปลูกตามบริบทชุมชน และสุดท้ายค่ะก็เป็นเรื่องของการสื่อสาร สร้างการรับรู้ให้เกิดกระแสโซเชียลมีเดียทางออนไลน์และก็ออฟไลน์ อย่างน้อยคนละหนึ่งช่องทางนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนะคะที่เพิ่นใส่ในหัวข้อว่า Kick Off ผู้นำต้องทำก่อนนั่นเองค่ะ